สวัสดีค่ะพวกเรา
ชื่ออ๋อยครับ
เอบีค่ะ <laughs>
ก็ มาทำอะไรวะ
จะมาร้องเพลงบ่ได้ฮักค่ะ หนูเล่นกีตาร์ค่ะ
โอเค 3 4
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเปิดตำราก่อน
เปิดปึ้มก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนล่ะโอ้ยจะได้ร้องไหมวันนี้เอา 3 4บ่เครียดเลยแม้ว่าเจ้าทิ่มอ้ายมันบ่ตายดอกแค่เจ้าไม่แค บ่ได้เป็นผู้แพ้ ก็เพราะว่าอ้ายบ่ได้แข่งกับไผ ให้เจ้าไปคันว่าเจ้าฮักเขา คันเขาฮักเจ้าอ้ายนี่ก็แฮ่งสิดีใจ เลิกกับเจ้าอ้ายก็สิหา ใหม่ หามื้อใดก็ได้ส่ำผู้สาว ฮอดยามหนาวก็ต้องหาคนกอดกอดผู้ใดก็บ่คือกอดเจ้า กอดคนใหม่คิดฮอดคน เก่า คิดฮอดเจ้าสู่เขาคนอื่น บ่ได้ฝืนความรู้สึก แค่คิดฮอดแค่อ้ายคิดเห็น แค่คิดฮอดเจ้าเล่นเล่น เป็นจั่งใดน้อผู้สาวเก่าอ้าย โอ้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 ละน้อ บ่ได้ฮัก แต่ใจอ้ายมันคิดฮอดเจ้าหลายเดะล่ะคิดฮอดแรงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามอ้ายเมาคือหมา ถึงเราสิเลิกกันแล้ว ลืมเบิดแล้วคำสัญญา เมายามใดอ้ายก็คิดเห็นหน้าส่ำผีบ้าละน้อคนเมา บ่ได้ฮัก แค่ใจอ้ายมันแค่คิดฮอดหลายกว่าเก่าคงมีความสุขน้อล่ะอยู่กับเขา อ้ายมีคนใหม่ก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามเมาแรงแรง โซโล่ พิเศษให้สำหรับคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะครับ จะพูดอะไรก็รีบพูดนะ เดี๋ยว ไม่มีโอกาสได้พูด บ่ได้ฝืนความรู้สึก แค่คิดฮอดแค่อ้ายคิดเห็น แค่คิดฮอดเจ้าเล่นเล่น เป็นจั่งใดน้อผู้สาวเก่าอ้าย โอ้ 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 โอ้ละน้อ บ่ได้ฮัก แต่ใจอ้าย มันคิดฮอดเจ้าหลายเดะล่ะ คิดฮอดแรงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามอ้ายเมาคือหมา ถึงเราสิเลิกกันแล้ว ลืมเบิดแล้วคำสัญญา เมายามใดอ้ายก็คิดเห็นหน้า ส่ำผีบ้าละน้อคนเมา บ่ได้ฮัก แค่ใจอ้าย มันแค่คิดฮอดหลายกว่าเก่า คงมีความสุขน้อล่ะอยู่กับเขา อ้ายมีคนใหม่ก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามเมาแรงแรง คงมีความสุขน้อล่ะอยู่กับเขา อ้ายมีคนใหม่ก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามเมาแรงแรง ขอบคุณครับ ก็
เออได้ไหม
เป็นคลิปแรกๆนะครับ ก็มีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สู้ๆนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อะไรอีกวะ
พอแล้ว
ความรักก็เช่นกัน <laughs> หัวเราะดังมากไปแล้ว
เออพอแล้ว